ครับสวัสดีครับในห้อยเต้บอกครับผม
ครับผม
ครับผมไปมาเปิดแบงค์จักตัวมือนี้ครับผม
ไอ้งูหน่อยมากครับมือนี้สุดปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกนี่บ่อ๋อก็ตัวแดงดีแท้
แมนครับ
นี่บ่
แมนครับพ่อ
ปลา อันนี้เปิดราคาเท่าใดนี่ตัวนี้
ห้องไว้ห้องไว้สิบเก้าหาร้อยพ่อ
ห้องไว้สิบเก้าห้าร้อย
แมนต่อได้คือเก่า
ปลา ต่อใดคือเก่า สิบเก้าห้าร้อยต่อใดคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับ มีตำหนิอีหยังแน่บ่
รับประกันขาถกขาถอนครับ
ประกันขาทกขาถอนบ่ นี่ครับผม ประกันขาทกขาถอนนะครับเด้อนี่ครับ สิบสิบเก้าห้าร้อยบ่
แมน
สิบเก้าห้าร้อยต่อรองได้พี่น้อง นี่สิบเก้าห้าร้อยต่อรองได้พี่น้องนี่ครับ เอาขาเป็นหยังนั่น
ขาเชือกบาทครับ
ขาเสือกบาดบ่
แมนครับชนเข้าไหม
สนเข้าไหมขาเสือกบาดพี่น้อง มีขาเสือกบาดอยู่ฝั่งขวาเด้อ
เศร้าแล้วครับ
ฝั่งซ้ายเริ่มสีเศร้าแล้วครับพี่น้องสิบเก้าห้าร้อยนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับอันนี้ตัวแรกเบิ่งตัวที่สองเลยครับ
นี่ครับตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ ลูกซุปเปอร์เอก
ซูเปอร์เอ็ก
แมนครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สิบห้าครับ
สิบห้าได้บ่
แมนครับสิบห้าเลย
อ่าตัวนี้สิบห้าสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ต่อได้ครับ อ๋อร้อยก็หาครับ
ประมาณร้อยเศร้าหาบ่ ประมาณร้อยเศร้าหาบวกลบเนาะ
นั่งนั่นนะ
หนังหนาหนาลูกซูเปอร์เอ็ก หนังหนาหนา นี่ครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้สิบห้าครับ
สิบห้าต่อรองได้อีกเนาะ สิบห้าต่อรองได้พี่น้องตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ซูเปอร์เอ็ก ส่อง ชาวนา ยุคใหม่ชาแนลครับ นี่ครับผม ทายาทซูเปอร์เอ็กมันบ่นี่
แม่น
โอ้มีใบมีหลอดบ่นี่
ใบบ่มีครับ
ใบบ่มีเนาะทายาท
แม่นครับใบประกาศ
ซูเปอร์เอ็ก นี่ครับผมหนึ่งหมื่นห้าพัน
แม่นครับมือหาต่อเลยพร้อม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นี่ครับผม ทายาทซูเปอร์เอ็ก
เก็บเขาให้เรียบร้อย
หยังก่อนครับ
เก็บเขาให้เรียบร้อย
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนี่ครับผมมากระติดต่อสอบถามได้เลยครับนี่ครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบพี่น้อง ตัวที่สองนะครับตัวแรกกับประมาณสูงร้อย เกือบสามสิบพูนเนาะ ตัวตัวแรกสูงเกือบร้อยสามสิบพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้ครับผม ถ้าแม่นซื้อยกชุดนี่เท่าไหร่นี่ยกนี่
ยกชุดเอาถึกๆไปเลยครับสามสิบสองต่อได้พร้อม
ยกชุด ยกชุดสามสิบสองเนี่ยพี่น้องคู่นี้
แม่นครับ ถึกๆไปเลยอันยกสุด
เปิดแบง สามสามสิบสองครับถ้าเปิดคู่นี่ยกชุดนี่เลย สามหมื่นสองพันบาทต่อรองได้อีกพี่น้องถ้าเอาคู่นี้ครับผม คู่นี้สามหมื่นสองพันบาทต่อรองได้พี่น้องขอเบอร์โทรครับผม
ก็สาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสอง
สามแปดสอง
เจ็ดศูนย์หกแปด
เจ็ดศูนย์หกแปดในหอยเต้เนาะ
แมนครับห้อยตี
ครับผม
ห้อยตีของค่อย
สองสองแม่นี่ครับผมมีอีกจักแม่บ่
มีโคมนี่ครับ
มีอีกโคมหนึ่ง โคมที่สองโคมอันนี้โคมแรกเนาะ ชุดชุดที่สามนะครับเด้อต่อจาก
แม่ลูกครับ
ชุดที่สามเมียลูกแม่ลูกครับพี่น้องนี่ ลูกทายาทตัวใดล่ะนี่
ลูกบ่หูพอครับ
ลูกบ่หูพอเนาะบ้านๆแล้วกันเนาะ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้ยสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าชุดนี้สามสิบห้าเนาะสามหมื่น สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องนี่
ถูกหนาหนา
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบอยู่พี่น้อง ลูกหนาหนา ประมาณเก้าสิบเส้นได้อยู่มั้งนี่หอดร้อยป่ะ
ร้อยอยู่
หนาหนานี่พี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เด้อนี่ครับผม สามารถโทรเข้ามาหาเอ่อในห้อยเต้ได้ครับผม สามหมื่นห้าพันบาทมีทรงจังไดครับนี่
ตรงค่อยเว้ากันครับต่อราคาค่อยเว้ากัน
ส่ง ส่งต่อราคาได้เดี๋ยวค่อยเว้ากันเนาะนี่ครับ ซื้อขายได้เดี๋ยวต่อราคากันได้ครับผมสามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจก็โทรมาหาหอยเต้ได้ครับผมขอบคุณหอยเต้หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อหยังเนาะครับ
ทำไมครับ
คุณพ่อไม่เนาะครับเนาะมื้อนี้เห็นว่ามีเปิดแบงเนาะครับ นี่ครับผมตัวใดพ่อตัวเปิดแบงพ่อตัวนี้บ่พ่อ
ครับ
เปิดแบงตัวใดพ่อนี่
สามสิบหก
สามสิบหกเนาะต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
สามสิบหกต่อรองได้พี่น้องนี่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้ นี่ครับผมแม่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องถ่ายใหญ่ๆลูกเป็นลูกชายนะครับ แม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อ สูงประมาณร้อยเส้นได้ครับลูกเขานี่ครับ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ป่พ่อ
ได้
ได้เนาะร้อยสามสิบบวกลบได้อยู่ครับผมนี่ครับ แม่ใหญ่ๆ สามหมื่นหก สามหมื่นหกพันบาทนะครับเด้อนี่ครับเบิ้งถ่ายมัน ถ่ายกำลังสิอ้วนครับพี่น้องลูกยังกินนมอยู่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับถ่ายใหญ่ๆ พ่อผสมไปนี่พ่อ
ยังครับ
ยังผสมเนาะเอาผสมเองเด้อครับเด้อมักพอพัดไหนก็ผสมได้นี่ครับ ไหวไหวไหวอย่าส้นกันแม่ ไหวไหว นี่ครับผมสามหมื่นหกพันบาทครับผมสูงร้อยสามสิบได้ครับ นี่ครับ สามารถต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม สามหมื่นหกพันบาทครับ นี่ครับงามๆครับพี่น้อง ลูกกันใหญ่หนา นี่ครับผม โอ้วันนี้พ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งคุณพ่อไม่เนาะครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อยังครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อจันยาครับ
คุณพ่อจันยาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็มาเปิดแบงให้ราคาเท่าใดครับแม่นี่ครับนี่
แม่นี่อยู่วังสี่หมื่นสองนี่ครับต่อรองกันได้
สี่หมื่นสองต่อรองได้ป่ะครับโอ้สายพันธุ์หยังครับนี่
ครับ มันเป็นกัดครับ
เป็นแบงกัดบ่
ครับผม
เป็นแบงกัดพี่น้อง
ลูกลูกเป็นของบะมันแดงครับ
ลูกเป็นของบามันแดงเด้อครับพี่น้องนี่ออกจากเดือนแล้วครับนี่
ได้สองอาทิตย์ครับ
ได้สองอาทิตย์โอ้คืออ้วนแต่เฮือสองอาทิตย์ก็ได้
ครับน้ำนมแม่เพิ่นดี
น้ำนมแม่เพิ่นดีพี่น้องเอ้ยสี่หมื่นสองพันบาทบ่ครับ
ครับ
ต่อรองได้บ่ครับราคานี้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับนี่ครับสี่หมื่นสองพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้หลายเติบครับ
ต่อรองได้หลายเติบเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมมาต่อเด้อครับพี่น้องไอ้เมียแบงกัดพี่น้องแต่ว่าลูกเป็นบามัน
ครับบะมันแดงครับ
เป็นลูก บามันเด้อพี่น้องนี่เปิดราคาสี่หมื่นสองพันบาทต่อรองได้สูงประมาณร้อยสี่สิบได้บ่ครับ
ครับประมาณครับประมาณ
ประมาณ ประมาณนี้เนาะประมาณร้อยสี่สิบบวกลบได้พี่น้องเพิ่งสองอาทิตย์เด้อครับนี่ใหญ่ปานนี้แล้วปาดอ้วนเนื้อหนังมาหมดแล้วพี่น้อง ไอ้น้ำนมดีครับ หลายครับนี่ครับสี่หมื่นสองพันบาทต่อรองได้คุณพี่คุณพ่อขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เอ่อศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดคุณพ่อ
หอยย่าครับ
คุณหน่อยย่าเนาะครับ
ครับ
นี่ครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้องนี่เบิ้งลูกสองอาทิตย์พี่น้อง นี่สุดยอดเลยครับผม